พาไปเจาะลึกพอร์ตการลงทุนของคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ฮะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันฮะจะแข็งแกร่งเบอร์ไหนนะครับจะทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจได้ขนาดไหนครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับไปเจอกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Champion Share นะครับก็ สวัสดีนะครับในวันหยุดสบายๆวันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ อย่างที่ได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปเนาะว่าวันนี้จะมา พาทุกคนครับไปส่องครับพอร์ตการลงทุนของคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันครับว่าท่านเนี่ยลงทุน ในสินทรัพย์ ที่เรียกว่ากองทุนรวมเนี่ยแต่ว่าพอร์ตของท่านเนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงครับแล้วท่านถืออะไรอยู่บ้างผลตอบแทนเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราพาทุกคนไป ชมพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของแชมป์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเค เดี๋ยวจะขึ้น ภาพให้นะครับว่าภาพรวมของ พอร์ตการลงทุนของคุณชัชชาติเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นให้นะครับปิ้ง เอฟเฟกต์อัตโนมือนะฮะโอเค คุณชัชชาติก็จะถือกองทุนอยู่ทั้งหมดนะครับ8ตัวนะฮะแบ่งเป็นกองทุนตราสารทุนนะฮะอยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับแล้วก็มีทองคำ1ตัวแล้วก็มี กองทุนตลาดเงินนะฮะอีก1ตัวนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเชิงลึกยังไงเดี๋ยวแชมป์จะพาทุกคนฮะเข้าไปดูนะครับโดยจะขอใช้ข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ของทาง finnomena.com นะครับในการชี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าแต่ละกองทุนที่คุณชัชชาติไปลงทุนนั้น เป็นการลงทุนในสินทรัพย์อะไรนะครับแล้วก็ เปิดหนังสือชี้ชวนให้ทุกคนได้ดูแบบคร่าวๆด้วยนะครับโอเค let's go นะครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าจอของแอป Finnomena แล้วนะครับ ก็กองทุนแรกนะครับที่คุณชัชชาติไปลงทุนนะครับก็คือกองทุน นี่เลย SCB LT1 นะครับเป็นกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นระยะยาวปันผลครับ 70-30 นะครับอันนี้เป็นผลประกอบการของกองทุนที่คุณชัชชาติถือนะครับสมมุติว่าเราดูณ year to date นะครับคือตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ ผลตอบแทนก็ ติดลบอยู่ที่ 7% นะครับแต่ว่า ถ้าเรามาดูภาพรวมตั้งแต่กองทุนนี้จัดตั้งมานะครับก็จะพบว่า บวกไปถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทีนี้เรามาดู กลยุทธ์การลงทุนนะครับ กองทุนนี้ก็จะลงทุนในตราสารทุนครับ หุ้นสามัญของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหุ้นไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนรายเดือนรายไตรมาสอะไรกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ดีนะครับ ก็ถ้ามาดูรายปีนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปี 2021 เนี่ย ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวก โอเค ก็จะเป็นบวกนั่นแหละ แล้วก็มีบางปีที่ติดลบไปบ้างนะครับ ก็ การถือระยะยาวนี่ก็ถือว่าถัวเฉลี่ยไป นะครับ แล้วก็ เรามาดูนะครับ พอร์ตการลงทุนลงทุนในอะไรบ้างนะครับ สินทรัพย์ 5 อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นAOT นะครับ ก็บริษัทสนามบินนะครับ กสิกรนะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ Gulf Energy นะครับ JMT Network นะครับ อันนี้ก็อยู่ในเครือของ JMart นะครับ แล้วก็ PTT Public Company นะครับ ก็คือปตท.นั่นเอง อันนี้สินทรัพย์ 5% แรกนะครับ 5 ตัวแรกที่ถือเยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้ามาเจาะเป็นพายชาร์ตให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะเห็นว่ากองทุนนี้มีการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะครับ ก็คือหุ้น 78.27% ครับ พันธบัตรรัฐบาลครับอยู่ที่ 11.89% ครับ มีหุ้นกู้ มีเงินฝากนะครับ แล้วก็ใบสำคัญแสดงสิทธิ์อีกด้วยนะครับ แล้วถ้ามาดูกลุ่มอุตสาหกรรมล่ะ มันเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับ ก็ มีบริการด้านการเงินนะครับ สินค้าฟุ่มเฟือย พลังงาน อรรถประโยชน์ อุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์ ก็โชว์ตามนี้เลยนะครับ ถือว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่ค่อนข้างกระจายตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนของประเทศไทยเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ค่าธรรมเนียมบ้างนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ถูกด้วยนะครับ ก็คือ ขั้นต่ำการซื้อ ครั้งแรกเนี่ยแค่ 1 บาทเอง แล้วก็ ถ้ามาดูค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมการจัดการอยู่ที่ 1.8% ต่อปีนะครับ ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดอยู่ที่ 1.91% ต่อปีนะครับ อันนี้ก็ มันจะเป็นค่าธรรมเนียมที่กองทุนเขาจะเก็บจากผู้ถือหน่วยลงทุนนั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับ เราไปดูที่กองทุนที่ 2 ที่คุณชัชชาติลงทุนนะครับ ก็คือกองทุน Global Healthcare นะครับ ตัวย่อก็คือ R โอเคนะครับสำหรับกองทุนที่ 2 ครับ RGHC ตัวเนี้ยเบื้องต้นแชมป์หาข้อมูลแล้วพบว่ากองทุนเนี้ย ไม่มีรายละเอียดการลงทุนครับ จะอธิบายคร่าวๆให้ทุกคน ได้รู้ก็คือเป็นกองทุนครับ Global Healthcare นะครับ เพื่อการเลี้ยงชีพ ตัวนี้ก็จะลงทุนในพวกHealthcare นะครับ ทั่วโลกก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านยาด้าน เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่ มีส่วนช่วยในการรักษาโรคนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ขออภัยด้วยนะครับ กองทุนนี้ไม่มีให้ Research นะครับ ต่อไปกองทุนที่ 3 นะครับ อันนี้เอง กองทุนนี้นะครับ เป็นกองทุนเปิด Asset Plus Small and Mid Cap Equity นะครับ เป็นกองทุนหุ้นไทยนะครับ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับเรามาดูผลตอบแทน year to date นะครับ ก็พบว่าติดลบอยู่ 13% นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมานะครับ พบว่าเป็นบวกนะครับ อยู่ที่ 44.21% นะครับ โอเค กองทุนนี้ลงทุนในอะไรนะครับ กองทุนมีนโยบายลงทุนในหุ้นสามัญครับ บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็คือหุ้นที่มีขนาดเล็กนะครับ เล็ก หรือกลางนะครับ โดยจะเป็นหุ้นที่ เราไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีปัจจัยพื้นฐานที่ดี แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตที่ สูงนะครับ โอเค เรามาดูผลตอบแทน ราย 3 เดือนนะครับ ก็พบว่า ก็ติดลบนะ กองทุนนี้เพิ่งจัดตั้งมานะครับ ในปี 2021 นะครับ พบว่าปีที่แล้วเนี่ยทำผลตอบแทนไปได้ 44% ต่อปี ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูพอร์ตการลงทุนของกองทุนนี้นะครับ ก็ พบว่านะครับ จริงๆมันก็ไม่เล็กนะ ลงทุนในกสิกร CK Power อะไรพวกเนี้ย Tisco Central Thai Vegetable นะครับ ก็อันนี้ส่วนมากจะเป็นหุ้นนะครับ 80% นะครับ แล้วก็ เป็นบริการทางด้านการเงินนะครับ ถ้ามาดูราย sector นะครับ การเงินอุตสาหกรรม สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ การแพทย์อรรถประโยชน์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูค่าธรรมเนียมนะครับ ขั้นต่ำในการซื้ออยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ การจัดการอยู่ที่ 1.6% ต่อปีนะครับ ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 2.91% ต่อปีนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า เขามีผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างดี โอเค อันนี้ ก็จบไปนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ KFG Tech RMF นะครับ อันนี้นะครับ KFG Tech RMF จะเป็นกองทุนเปิดกรุงศรี Global Technology Equity เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกองทุน ที่ลงทุนในเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับ ทีนี้เรามาดูผลการตอบ ทีนี้เรามาดูผลการดำเนินงานนะครับที่ 1 ปีนะครับติดลบอยู่ 43% นะครับ Year to date ติดลบอยู่ 35% นะครับแล้วถ้ามาดูที่ ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมานะครับพบว่ายังคงเป็นบวกนะครับอยู่ที่ 16% นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ากองทุนนี้ลงทุนในอะไรนะครับกองทุนนี้จะนำเงินไปลงทุนในหน่วยลงทุนของต่างประเทศนะครับชื่อ T. Rowe Price นะครับ Fund นะครับ SICAV นะครับ Global Technology Equity นะครับ Class Q นะครับ มาดูผลตอบแทนนะครับ พบว่า 3 เดือนเนี่ยทำผลตอบแทนได้ 24% นะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่ระยะเวลาต่างๆก็โชว์ตามนี้เลย ถ้าเรามาดูผลตอบแทนรายปีนะครับพบว่ามีเพียงปีเดียวเท่านั้นนะครับที่ติดลบก็คือปี 2018 นะครับแต่หลังจากนั้นมาก็ทำผลตอบแทนได้เป็นบวก ในทุกๆปีนะครับก็ ปี 2020 เนี่ยทำผลตอบแทนสูงไปถึงนะครับเกือบ 70% เลยนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์การลงทุนกันบ้างนะครับ อันนี้หลักทรัพย์ 5 อันดับแรกนะครับที่ไปลงทุนครับก็อันนี้เขาจะเป็นไปถือหน่วยลงทุนของต่างประเทศเนาะที่ชื่อว่า T. Rowe Price นะครับแล้วก็ ประเภทสินทรัพย์ก็ไปลงทุนใน กองทุนต่างประเทศอีกทีนึงนะครับเป็น Fund of Fund นะครับแล้วก็ถ้ามาดูราย sector นะครับพบว่านะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เทคโนโลยีนะครับ 65% นะครับมีบริการด้านการสื่อสาร 18% นะครับสินค้าฟุ่มเฟือย 14% นะครับอสังหาริมทรัพย์ การเงินแล้วก็อุตสาหกรรมครับมาดูที่ค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับค่าธรรมเนียมในการซื้อขั้นต่ำนะครับอยู่ที่500 บาท ก็คือเรามีเงิน500 บาทเราสามารถซื้อกองทุนนี้ได้นะครับแล้วก็ การจัดการค่าธรรมเนียมการจัดการต่อปีอยู่ที่ 0.96% ต่อปีนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 1.1588% ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนได้ในเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับโดยกองแม่ของเขาเนี่ยจะมีการ บริหารจัดการที่ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ถ้าทุกคนสนใจก็ลองเอาชื่อกองแม่นะครับไปค้นหาใน Google ได้นะครับเราก็จะพบ ว่ากองแม่เนี่ยถือหุ้นอะไรบ้างนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับเขามีการปรับพอร์ตอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ดูในของ Wealthmagik ก็ได้ครับ โอเคนะครับ กองทุนนี้ครับเป็นกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับ นอกจากเขาจะลงทุนในหุ้นแล้วนะครับเขาก็ยังลงทุนในตราสารหนี้ด้วยนะครับคุณชัชชาติเนี่ย โอเคเรามาดูผลตอบแทนนะครับ อย่างที่เรารู้นะว่ากองทุนตราสารหนี้เป็นกองทุนที่มีสภาพคล่องสูงกว่า กองทุนประเภทอื่นๆนะครับแต่ว่า ผลตอบแทนของเขาเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยเนาะอันนี้เน้นที่สภาพคล่องนะครับ ก็จะเห็นว่าผลตอบแทนตั้งแต่ปี 60 จนถึง 64 เนี่ยผลตอบแทนจะอยู่ไม่เกิน 1% อ่ะจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยของธนาคารโลกด้วยนะครับก็ใครที่สนใจที่อยากจะมีสภาพคล่องนะครับก็ลงทุนตามคุณชัชชาติได้นะครับตอนนี้ SCB SSF นะครับโอเคตัวถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Gold นะครับชนิด Hedge ค่าเงินนะครับอันนี้ ชนิด Hedge ค่าเงิน ก็คือมีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ year to date ครับ year to date ติดลบอยู่ 1% 1 ปีเป็นบวกอยู่ที่ 1.66% นะครับแล้วก็ถ้ามาดูตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับจะเห็นว่า ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างผันผวนนะครับ อันนี้คุณชัชชาติเขาน่าจะถือไว้เพื่อกระจายความเสี่ยงมากกว่านะครับ โอเคเรามาดูนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับกองทุนมีนโยบายลงทุนใน SPDR Gold Trust ETF นะครับตัวนี้ก็จะไปลงทุนใน ETF ของต่างประเทศอีกทีหนึ่งนะครับเป็น ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่แชมป์อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือการ hedge ค่าเงินนะครับไม่น้อยกว่า 90% นะครับ อันนี้ก็บลจ. SCB นะลงทุนในกองทุนสินทรัพย์ทางเลือกนะครับความเสี่ยงที่ระดับ 8 นะครับแล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะครับกองทุนนี้แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ 0.44% ต่อปีนะครับการลงทุน ครั้งแรกเนี่ยใช้เงินเพียง1บาทนะครับลงทุนครั้งต่อไปก็ใช้เงินเพียง1บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูผลการดำเนินงานบ้างนะครับ ผลการดำเนินงานก็ค่อนข้างโอเคนะครับก็เป็นสินทรัพย์กระจายความเสี่ยงเองครับถ้าเรามาดูกราฟนะครับจะเห็นว่า มีความค่อนข้างผันผวนในระดับหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจในขณะนั้นๆนะครับก็ จะเห็นว่าปี 2013 เนี่ยติดลบเยอะมากเลย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับแต่ว่าในขณะเดียวกันปี 2020 เนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้สูงเช่นกันนะครับก็ 20% กว่าๆเลย โอเคครับกองทุนต่อไปนะครับกองทุนสุดท้าย ชื่อว่ากองทุน KF Cash นะครับ กองทุนสุดท้ายนี่ครับเป็นกองทุนเปิดกรุงศรีนะครับตราสารเงินชนิดสะสมมูลค่านะครับตราสารเงินกับตราสารทุนนี่แตกต่างกันนะครับทุกคนตราสารทุนก็คือหุ้นตราสารเงินก็พวก กองทุนตลาดเงินกองทุนตราสารหนี้อะไรพวกนี้ครับที่ความเสี่ยงต่ำๆสภาพคล่องสูงๆนะครับจะเห็นว่า1ปีเนี่ยทำผลตอบแทนได้ที่ 0.22% นะครับแล้วก็ถ้าตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาทำผลตอบแทนอยู่ที่ 33% นะครับซึ่ง ไม่น้อยนะครับแต่ว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปี 2022 นะครับก็ทำผลตอบแทนได้ 33% นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าผลตอบแทน รายปีเป็นยังไงนะครับ ไม่แย่เลยนะครับผลตอบแทนรายปี อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2% จะเห็นว่าปี 2012 เนี่ยทำได้ 2.5% ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่ายังคงเป็นบวกอยู่นะครับกองทุนนี้ไม่มีการจ่ายปันผลนะครับ ผลการตอบแทนก็อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 1% ประมาณนี้ไม่เกินนี้โอเคนะครับเรามาดูพอร์ตการลงทุนบ้างนะครับ เอาเป็นว่ากองทุนนี้ก็จะเน้นการ ถือเงินสดนะครับก็ชื่อว่าตราสารเงินชนิดสะสมมูลค่านะครับ ก็หวังว่านะครับทุกคนน่าจะ พอจะเห็นภาพนะครับเกี่ยวกับ การลงทุนของคุณชัชชาติในวันนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ หน้ากล้องต่อนะครับ โอเคครับ
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ ได้ไป เจาะลึกหรือว่าไปดู แต่ละกองทุนที่คุณชัชชาติลงทุนแล้วนะครับก็จะเห็นว่า ถ้าให้แชมป์วิเคราะห์นะส่วนใหญ่คุณชัชชาติก็จะลงในหุ้นไทยเป็นหลักนะครับแล้วก็ เทรนด์ในอนาคตที่คุณชัชชาติเลือกก็จะเป็น healthcare นะครับหรือว่าพวกนวัตกรรมพวกสุขภาพอะไรเงี้ยครับที่มันอยู่กับมนุษย์นะครับเพราะว่า เขาน่าจะมองแล้วแหละว่าในอนาคต คนจะใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับนอกจากหุ้นไทยสุขภาพแล้วนะครับเขาก็ยังกระจายการลงทุนไปพวกตราสารหนี้นะครับพวก ตลาดเงินตลาดเงินนะครับตราสารหนี้ตลาดเงินก็คือเอาไว้กระจายความเสี่ยงนะครับแล้วอีกอันนึงที่คุณชัชชาติก็มีเช่นกันนะครับก็คือการลงทุนในทองคำเพราะว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ ใช้กระจายความเสี่ยงได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า วันนี้ก็ถือว่าพาทุกคนเนี่ยมา พูดคุยแล้วก็พามาดูว่าผู้นำ กรุงเทพของเราเนี่ยเขาเลือกยังไงนะครับแล้วทำไมเขาถึงลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้นะครับทุกคนเอาไปทำการบ้านต่อได้นะครับก็ วันนี้หวังว่าทุกคนน่าจะได้ อะไรบ้างนะครับ จากการทำคลิปนี้นะครับ ก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แชมป์ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าแชมป์จะมาทำคลิปอะไร หรือว่าเจาะลึกการลงทุนอะไรนะครับ ก็มาติดตามได้นะครับ หรือว่าจะมีคลิปสไตล์ใหม่ๆบ้างนะครับ ที่เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ